สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะหลินเคยผมร่วงเพราะสาเหตุอะไรบ้างแล้ววันนี้ก็จะมานับผมให้ดูว่าผมของหลินร่วงวันละกี่เส้นนะคะ ดูเหมือนว่างมากเนาะมานั่งนับเส้นผมหลินไปเจอคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok นะคะ เป็นคลิปของฝรั่งเขาเก็บผมที่ร่วงๆอ่ะจัดเรียงต่อๆกัน นี่คือคลิปของฝรั่งที่หลินไปเจอมานะคะ คือหนึ่งปีเนี่ยสามารถเก็บผมที่ร่วงได้เยอะมากๆเลยหลินก็เลยเกิดไอเดียว่าหลินจะเก็บสะสมผมที่ร่วงของหลินมารวมๆกันดูว่าหนึ่งปีผมของหลินจะเก็บสะสมได้เยอะแค่ไหนนะคะ แล้วเรื่องของผมร่วงนี่เกิดจากหลายสาเหตุมากเลยนะคะ แต่วันนี้หลินจะมาเล่าแล้วประสบการณ์ตรงที่หลินเผชิญเรื่องของปัญหาผมร่วงผมหลินร่วงจากสาเหตุอะไรหนึ่งเลยก็คือการสระผมด้วยน้ำอุ่น คือเมื่อก่อนนะคะ ชอบสระผมด้วยน้ำอุ่น สระผมด้วยน้ำอุ่นเป็นประจำเลย ก็จะทำให้เกิดปัญหาของหนังศีรษะแห้งแล้วผมก็จะร่วงนะคะ ตอนนั้นผมร่วงเยอะมาก ผมร่วงเยอะเหมือนคนเป็นโรคเลยแบบร่วงทีเป็นกำๆเลยนะคะคือสองคืออาการผมร่วงจากการแพ้แชมพูนะคะ คือหลินจะเป็นคนที่หนังหัวเซนซิทีฟมากแล้วเมื่อแพ้แชมพูก็จะเกิดอาการคัน เมื่อคันก็จะเกาเกาดึงถึงผมก็จะร่วงทุกครั้งที่ไปขยับโดนหนังศีรษะเลย ก็คือร่วงเยอะมากเหมือนกัน คือร่วงไม่ปกติ คือน่าจะร่วงมากกว่าร้อยเส้นนะต่อวันจริงการเลือกใช้แชมพูก็ถือว่าสำคัญมากๆนะคะ การที่ใช้แชมพูไม่ถูกกับหนังศีรษะทำให้ผมร่วง ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยฉันใช้แชมพูเนี้ยแล้วทำให้ผมฉันร่วง ฉันรู้สึกว่าฉันคันหนังศีรษะ ลองปรับเปลี่ยนมาใช้แชมพูเด็กนะคะ เป็นแชมพูที่ไม่ทำให้หนังศีรษะระคายเคือง ไม่เกิดอาการแพ้ก็จะไม่ทำให้ผมร่วง ตัวหลินเองที่ใช้ได้ก็จะมีแชมพูเด็กจอร์นสันสีชมพู อันนี้หลินชอบส่วนตัวหลินนะคะ และปัจจุบันนี้หลินก็ใช้แชมพูนมม้าอยู่ อันนี้ก็เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็ไม่ทำลายหนังศีรษะหลินไม่เกิดอาการแพ้คัน การขาดสารอาหาร การลดอาหารอดอาหาร กินอาหารไม่ครบกินอาหารประเภทโปรตีนน้อยเกินไป อันนี้ก็ทำให้ผมร่วงเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือประสบการณ์ของหลินคือผมหลินร่วงจากเหตุการณ์พวกนี้นะคะ ก็คือสระผมด้วยน้ำอุ่น แพ้แชมพู แล้วก็กินอาหารไม่มีประโยชน์คือขาดสารอาหารนะคะ อีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาของเชื้อราบนหนังศีรษะหลินก็เคยเป็นนะ เพราะว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดอาการเชื้อราเลยก็คือการที่เราเป่าผมไม่แห้งแล้วเราก็ไปนอนจะทำให้หนังศีรษะของเราเป็นเชื้อราแล้วก็ทำให้ผมร่วง หลังจากที่สระผมเสร็จแล้วเราจะต้องเป่าผมให้แห้งทุกครั้งจะไม่นอนตอนผมเปียกเรารู้สาเหตุแล้วก็แก้ไขให้ตรงจุดนะคะ ปัญหาผมร่วงของเราก็จะลดลงเป็นคนที่มีผมร่วงแบบปกติ แล้วมาดูกันด้วยนะว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ผมหลินร่วงวันละกี่เส้นเรียกว่าปกติหรือเปล่า จริงๆแล้วผมเราควรร่วงอยู่ในปริมาณ ห้ สิบถึงหนึ่งร้อย เส้นไม่เกินนี้นะคะ อันนี้คือเส้นผมที่หลินเก็บรวบรวมมาได้จากผมที่ร่วงนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ถือว่าผมหลินไม่ได้ร่วงเยอะ ร่วงในปริมาณที่ควรจะเป็นนะ เดี๋ยวมาดูกันหลินจะนับให้ดูว่าผมหลินร่วงวันละกี่เส้น เส้นผมที่หลินนับได้ของเมื่อวานนี้นะคะ ก็อยู่ที่ สามสิบสาม เส้น ส่วนวันนี้นับได้ ยี่สิบหก เส้นนะคะ ถือว่าในปริมาณผมที่ร่วงของหลินเนี่ย เป็นปริมาณที่ปกตินะคะ ตอนแรกมีแพลนว่าจะตัดผมสิ้นปีนี้นะคะ ตอนนี้ความคิดเปลี่ยนแล้ว ก็คือจะไว้ไปเรื่อยๆ อยากรู้เหมือนกันว่าจะยาวได้แค่ไหนหรือมันจะสิ้นสุดความยาวแค่นี้นะคะ ก็คืออยากรู้ อยากรู้ก็ต้องลอง ลองทำด้วยตัวเองนี่แหละ แล้วเราก็จะมาเริ่มเก็บเส้นผมกันไปเรื่อยๆเลยนะ อยากรู้ว่ามันจะเก็บได้เยอะสักแค่ไหน เดี๋ยวมานับเส้นผมกันไป แล้วก็ดูแลกันไป ลองเก็บมานับดูนะว่าหนึ่งวันผมเราร่วงปกติหรือเปล่า หรือว่าร่วงมากจนเกินไป ถ้าร่วงมากเกินไปก็ต้องหาวิธีแก้ไขแล้วก็หยุดผมร่วงนะคะ ก่อนที่ผมเราจะบางและหัวของเราจะล้าน เราจะดูมีอายุนะ สำหรับใครที่อยากรู้วิธีดูแลเส้นผมก็สามารถดูได้ที่ playlist ของช่องของหลินเลยนะ สามารถกดเข้ามาดูได้เนาะ ก็มีหลากหลายวิธีมากเลยให้เลือกทำนะคะ คือทำจริงๆเราได้ผลดีก็เอามาแชร์เนาะ แล้วคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย